สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT TV นะครับท่านผู้ชมครับถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยลงคลิปเลยครับ ช่วงนี้ผมจนครับ ตังค์ไม่ค่อยจะมี ตังค์ไม่ค่อยจะมีถ้าถามว่าจนขนาดไหนเลยครับ ผมต้องกินข้าว ข้าวคลุกน้ำปลา กูเป็นเหี้ยช่างแม่งท่านผู้ชมครับเออเริ่มเริ่มเออเออไอ้สัตว์ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาเออทำการแข่งขันนะครับเออมือขาดพันล้านครับท่านผู้ชมครับโดยใช้มือเออโง่ๆของกูนะครับไปล้วงเอาเออเศษตังค์นะครับเออเศษตังค์เศษตังค์สัตว์ก็คือแบบว่าเราต้องค่อยๆล้วงใช่ป่ะท่านผู้ชมครับค่อยๆล้วงนะครับแล้วแบบว่าหยิบตังค์มานะครับแล้วถ้าท่านผู้ชมหยิบพลาดใช่ป่ะครับหรือว่าดึงมือไม่ทันครับมือท่านผู้ชมก็จะแบบ ขาดก็ตามนั้นแหละครับขาดแน่นอนครับเออไม่ไม่ขาดจริงนะมันคือเกมไอ้สัตว์ท่านผู้ชมครับที่จริงนะครับเกมนี้ผมเคยเล่นเมื่อสองปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเออ มันเป็นภาคหนึ่งไงแต่ว่านี่ผมมาเล่นภาคสองนะครับมาก็ไปเล่นกันเลย ว่ามันเป็นเกมยังไง มาท่านผู้ชมครับก็ ไปเล่นกันเลย เออมีเอ่อทั้งหมดเจ็ดชั้นใช่ไหมไอ้เหี้ยเสียงดังเกินไอ้สัตว์ปิดก่อนโอ้ยปิดก่อนเอออะไรของกูวะเริ่มหลอนเลย เริ่มหลอนแหละเออกดเล่นเลยกดเล่นตัวไหนอะตัวนี้เหรอโอเคมา มา easy easy อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะรอรอเงินก่อนเอออันนั้นนั่นได้อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะได้ โอ้กากอะ easy easy เออ โอ้ยได้มาร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับเออเริ่มรวยเริ่มรวยเออเริ่มแบบว่าไม่ต้องกินมาม่ากับข้าวคลุกน้ำปลาแล้วนะครับเออแม่เงินเริ่มมาหากูแล้ว เว้นจากมือจะขาดนะฮะเอออะไรอะไรอะไร ต้องดู step ก่อน step เอ้ยได้ได้ โอ้ง่ายอ่ะเออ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 เฮ้ยเยอะเยอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิสัตว์ โอเคเก็บมาเฮ้ยเยอะเยอะสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บเก็บโอ้ ว้าวง่ายง่ายอ่ะเออทำไมง่ายขนาดนี้วะกูได้เท่าไหร่วะเนี่ยสองพันเออสองพันหกนะครับเออได้มาหลายบาทแล้วนะครับเออเอาตังค์ไปไปซื้อ iPhone iPhone สิบเออ iPhone สิบยังไม่ออกใช่หรือไม่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์ปึ๊บปับพับโอเคเก็บมาเฮ้ย เก็บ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  โอ้มันแข็ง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 เรามันแข็งมันแข็งอยู่มันแข็งอยู่โอ้ยอย่าเลยจ้ะโอ้ยอย่าสัตว์ โอ้ยเอ้ากูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ยโอ้โหนี่กูต้องมาเริ่มใหม่เลยเนี่ยไอชิบหายมาตั้งใจเลยละโอ้เช็ดทำไมกูต้องแบบง่าย โอ้ต้องมาเริ่มใหม่เลยวะเนี่ยเออง่ายๆเอออันนั้นนั่นได้โอ้กากานะครับร้อยห้าสิบบาท แสดงความดีใจให้กับผมหน่อยนะครับคุณดูแหมคนดูทั้งหลายดู step พิธีกรเฮ้ยเยอะๆอย่าขาดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าขา โอ้ อะไรเนี่ย เชี่ย โอ้ใจเย็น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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอเคเก็บมาโหยตั้งใจตั้งใจตั้งใจมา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 ถือถีเออ กูจะเป็นเศรษฐีมือขาดมือขาดใหญ่มือมือดีเลยเออ อะไรของกูวะ มา จะเอาตังไปตีเออเอาตังไปตีนะครับเออ ป๊าบตีป๊าบเออตีอะไรก็คิดเอาเองแล้วกันนะฮะตีป๊าบโอ๊ยจะขาดเลยสัตว์อย่าเฮ้ยเฮ้ย กูกดผิดตลอดเลยสัตว์เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แกเจอเก็บมาสัตว์ เก็บมาเออ เฮ้ยเอ้า กูโดนส้นตีนแล้วเนี่ย กูโดนเชี่ยเลยมากลัวจริงแล้วโอ้โหตะกี้เราโดนอะไรวะงงว่ะ เฮ้ยเออ มาเก็บไม่หมด เออ ทำไมกูรู้สึกว่ากูตายเร็วจังวะเกมเนี้ยมาตั้งใจตั้งใจแชมป์ต้องตั้งใจนะแชมป์เออมาโอเคโอเคเงินมาเงินมาเงินมา easy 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 อะไรวะเฮ้ยเก็บเงินมาดิสัตว์เฮ้ย เก็บเงินมาเออ เก็บมาโอเค มันเป็นเหี้ยมันต้องโยกอย่างเงี้ย มันมึงเป็นโรคชักกระตุกอ่ะเออมึงเป็นโรคอ่ะ step เป็นไง step พับพับพับโอเครู้เรื่อง พับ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 โอเคเฮ้ยเหี้ยครับไอ้สัตว์เหี้ยหลอนหมดเหี้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเก็บเงินมา โอ้เก็บเงินมา เก็บเงินโอเคโอเค ง่ายๆโอ้โห เออด่านสี่แล้วเออได้ตังค์มาทั้งหมดหมื่นหกแล้วนะครับหมื่นหกโอ้โห รวยแล้วนะครับเออซื้อแบบว่าซื้อโน้ตบุ๊กได้ซื้อคอมได้นะครับสเปคแรงๆเลยแหมเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยตอนกูเล่นภาคแรกมันไม่มีอย่างนี้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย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  เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเฮ้ยเหี้ยยุ่งสัตว์โอ้ โอ้ยพับพับโอเคเก็บเงินมา โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจะ โอ้ยใกล้ๆ easy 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 ไอ้สัตว์ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเสียงอย่าลงเสียงอย่าลงไอ้เหี้ยเฮ้ย เอ้าเหี้ยมันเป็น step มันเป็น step พับพับ เฮ้ยมันเป็น step ปะเฮ้ยมันเป็น step เอาได้อยู่โหยไม่ขนามือกูหรอกเออมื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 อพาโชคมือโง่ๆไอ้เหี้ยเนี่ยนี่เกี่ยวเหี้ยมือพาโชควะเฮ้ย หนึ่งแสนแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหซื้อบ้านได้เลยเนี่ยเอออะไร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 เฮ้ยเก็บเงินมาสักเออไม่ต้องดู step หรอกครับแล้วแล้วเหี้ยเอ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเงินมา เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะ พับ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  พับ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 ไอ้เหี้ย เงินเงินเหี้ย เฮ้ยเงินก่อนเลยสัตว์เฮ้ยเงิน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเงิน เงินไอ้เหี้ย เอ้ยโอ้ยเสียวเหี้ย เสียวสัตว์ เงิน โอ้หกแสนแล้วมา ตัดสเตะ โอ้สเต็ปเพี้ยมึงเนี่ย เออ ไอ้ยงโอ้ยเหี้ยเหี้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยเหี้ยขาด้วยสัตว์ มันขาดว้า ไอ้สัส หกแสน อ่าท่านผู้ชมครับก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเออ มือขาดเลยนะเออเศรษฐีมือขาด ไอ้เหี้ยไม่คุ้มเหี้ยแสบได้ตังค์ไหมมือขาดเนี่ยเออก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้า